กรมทางหลวงชนบทดำเนินโครงการขยายถนนชัยพฤกษ์ จังหวัดนนทบุรี เพื่อเพิ่มศักยภาพการใช้งานของถนนชัยพฤกษ์ รองรับปริมาณการจราจรได้มากขึ้น แก้ไขปัญหาการจราจรติดขัด แบ่งเบาการจราจรในช่วงเวลาเร่งด่วน สำหรับโครงการขยายถนนชัยพฤกษ์ จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันมีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละ 67 โดยได้แบ่งการดำเนินงานออกเป็นงานก่อสร้างปรับปรุงถนนคู่ขนานระดับดิน ขนาด 2 ช่องจราจรต่อทิศทาง จากเชิงลาดสะพานพระราม 4 ถึงทางแยกต่างระดับถนนราชพฤกษ์ และงานปรับปรุงขยายผิวจราจร ขนาด 1 ช่องจราจรต่อทิศทาง จากทางแยกต่างระดับถนนราชพฤกษ์ถึงถนนบางกรวยไทรน้อย พร้อมก่อสร้างสะพานข้ามคลองพระอุดม สะพานข้ามคลองบางภูมิ 4 แห่ง และงานก่อสร้างทางเท้า ระบบระบายน้ำ ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง คาดว่าจะดำเนินการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ และเปิดให้ประชาชนได้ใช้สัญจรในช่วงปลายปี 2567